สวัสดีค่ะเด็กๆ กลับมาพบกับคุณครูเรสอีกแล้วนะคะ สัปดาห์นี้นะคะ เราจะมาเรียนกันในหน่วย ดิน หิน ทรายค่ะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว เราไปเริ่มกันเลยค่ะ ไปกันเลย สาระที่ควรเรียนรู้ในหน่วยนี้นะคะ หนึ่ง สังเกตลักษณะดิน หิน ทราย สอง สิ่งมีชีวิตที่อยู่ในดิน หิน ทราย สาม สิ่งไม่มีชีวิตที่อยู่ในดิน หิน ทราย สี่ ประโยชน์ของดิน หิน ทราย ห้า เครื่องใช้ที่ทำจากดิน หิน ทรายค่ะ เดี๋ยวคุณครูจะพาเด็กๆไปสังเกตลักษณะของดินหินทรายกันนะคะ ตามคุณครูกันมาเลยค่ะ อ่ะๆเด็กๆหยุดก่อนค่ะ เด็กๆลองสังเกตสิ่งที่อยู่ตรงหน้าดูสิคะ เขาเรียกว่าอะไรเอ่ย มีสีน้ำตาลเข้มๆใช่ไหมคะ มีความละเอียดด้วย เขาเรียกว่าดินค่ะ ซึ่งดินนะคะจะมีเนื้อที่ค่อนข้างจะละเอียดนะคะ แล้วก็สามารถระบายน้ำได้ดีทีเดียวเลยค่ะ เหมาะกับการนำไปเพาะปลูกมากเลย เพราะว่าดินเนี่ยจะมีแร่ธาตุอาหารมากกว่าหินมากกว่าทรายอีกค่ะ เราไปต่อกันเลยนะคะ เด็กๆลองสังเกตสิ่งที่ตรงหน้าดูสิคะ มีลักษณะเหมือนดินที่เราเจอมาก่อนหน้านี้หรือเปล่าคะ สิ่งที่อยู่ตรงหน้านี้นะคะ เราเรียกกันว่าหินค่ะ ซึ่งหินนะคะจะมีลักษณะแข็งนะคะ เกิดขึ้นจากแร่นะคะ ชนิดเดียวกันหรือว่าหลายชนิดก็แล้วแต่นะคะ มารวมตัวกันนะคะ กลายเป็นหินนั่นเองค่ะ ซึ่งเราจะพบหินได้มากมายทั่วไปเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นตามธรรมชาติต่างๆนะคะ หินนะคะที่เราพบเจอก็จะมีตั้งแต่ขนาดเล็กจนถึงขนาดใหญ่เลยค่ะ เด็กๆคะ เด็กๆลองดูกองข้างหน้านี้สิคะ มีลักษณะคล้ายๆดินเลย แต่ถ้าเราดูดีๆ มันก็ไม่เหมือนกับดินซะทีเดียว สิ่งนี้นะคะ เราเรียกกันว่าทราย ซึ่งทรายเนี่ยจะเป็นเม็ดร่วนๆนะคะ เกาะกันไม่แน่นค่ะ ถ้าเทน้ำลงไปเนี่ย น้ำก็จะไหลระบายได้ดีเลยค่ะ ซึ่งถ้าเราเอาพืชหรือต้นไม้นะคะ มาปลูกในทราย ก็จะเห็นได้เลยนะคะ ว่าพืชหรือต้นไม้นั้นนะคะ จะไม่ค่อยโตแล้วก็ไม่ค่อยแข็งแรงด้วยค่ะ เพราะว่าในทรายเนี่ยจะมีธาตุอาหารอยู่น้อยมาก พืชที่ขึ้นในทรายหรือว่าต้นไม้ที่ขึ้นในทรายก็เลยมักจะขาดน้ำแล้วก็ขาดธาตุอาหารอยู่บ่อยๆค่ะ เด็กๆรู้ไหมคะ ว่าในดินหินทรายเนี่ยมีสิ่งมีชีวิตอาศัยอยู่เยอะแยะเต็มไปหมดเลยค่ะ เราไปลองดูกันสิคะว่า มีสิ่งมีชีวิตอะไรอยู่บ้างที่อาศัยอยู่ในดินหินทรายค่ะ ในดินนะคะ จะเป็นแหล่งที่อยู่อาศัยของสัตว์นานาชนิดเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นมด ปลวก แมลงต่างๆ กิ้งกือ ตะขาบ ไส้เดือน ตุ่น หรืองูค่ะ นอกจากจะมีสิ่งมีชีวิตอาศัยอยู่ในดินหินทรายแล้วนะคะ ก็ยังมีสิ่งที่ไม่มีชีวิตอยู่ด้วยค่ะ ซึ่งสิ่งไม่มีชีวิตที่อยู่ในดินหินทราย นั่นก็คือ แร่ธาตุ หรือว่าอากาศ น้ำ ซากพืช หรือซากสัตว์ต่างๆนั่นเองค่ะ เราสามารถนำดินหินทรายไปใช้ประโยชน์ได้ต่างๆมากมายเลยค่ะ เราไปดูกันซิว่า เราสามารถนำไปทำอะไรกันได้บ้าง ไปกันเลยค่ะ อย่างแรกเลยนะคะ ดินเนี่ยมีประโยชน์อย่างมากเลยในการทำเกษตรกรรม ไม่ว่าจะเป็นการปลูกพืชหรือว่าการปลูกผักนะคะ ซึ่งสิ่งเหล่านี้นะคะ จะเป็นแหล่งผลิตอาหารให้แก่มนุษย์นั่นเองค่ะ อย่างที่สองก็คือการเลี้ยงสัตว์นะคะ เพราะในดินเนี่ยจะมีแหล่งอาหารสำหรับสัตว์นะคะ ไม่ว่าจะเป็นพืชหรือหญ้าต่างๆนะคะ ที่ขึ้นอยู่บนดินค่ะ สาม คือเป็นแหล่งที่อยู่อาศัยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสัตว์หรือเป็นคนนะคะ ซึ่งเราก็จะเห็นได้ว่าบ้านของเราเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะตั้งอยู่บนพื้นดินต่างๆนี่แหละค่ะ ท้ายนะคะ นั่นก็คือเป็นแหล่งเก็บกักน้ำนะคะ เพราะว่าในดินเนี่ยจะมีส่วนประกอบสำคัญสำคัญก็คือส่วนที่เป็นของแข็งได้แก่กรวด ทราย ตะกอน และส่วนที่เป็นของเหลวนะคะ ซึ่งสิ่งเหล่านี้นะคะจะช่วยกันกักเก็บน้ำไว้ได้ค่ะ ต่อไปเราไปดูเครื่องใช้ที่ทำจากดินหินทรายกันนะคะ เครื่องใช้ที่ทำจากดินนะคะ ไม่ว่าจะเป็นบ้านดิน ซึ่งเขาก็จะนำดินนะคะ มาอัดเป็นบล็อก แล้วก็นำไปเป็นส่วนประกอบของบ้านค่ะ อย่างต่อไปนะคะก็คือเครื่องปั้นดินเผาค่ะ ที่เราจะใช้ดินในการปั้น แล้วก็เอาไปเผาเพื่อให้มีความแข็งแรงคงทนมากขึ้นค่ะ เครื่องใช้ที่ทำจากหิน อย่างเช่นลูกปัด เขาก็จะใช้เครื่องเจียนะคะ เพื่อเจียให้มีความกลม แล้วก็นำไปร้อยเป็นลูกปัดค่ะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือ โต๊ะหินนะคะ โต๊ะหินนี่จะมีความคงทนแข็งแรงมากเลย เพราะว่าใช้หินเป็นส่วนประกอบหลักค่ะ แล้วก็ครกที่เราเห็นกันอยู่นะคะ อันนี้ก็ทำมาจากหินเช่นกันค่ะ เครื่องใช้ที่ทำจากทราย เราจะใช้ทรายในการทำขวดแก้ว หรือใช้ทรายในการเป็นส่วนประกอบในการสร้างบ้าน จบกันไปแล้วนะคะกับหน่วยดินหินทราย เด็กๆได้ความรู้อะไรจากเรื่องดินหินทรายบ้างคะ ไหนลองบอกให้คุณพ่อคุณแม่ฟังดูสิคะ ก่อนจากไปวันนี้นะคะ คุณครูก็มีคำถามมาถามเด็กๆหนึ่งข้อ ซึ่งถ้าเด็กๆพร้อมแล้วนะคะ เด็กๆต้องตั้งใจฟังคำถามให้ดีๆค่ะ ไปกันเลยค่ะ สัตว์ชนิดใดเอ่ย ที่อาศัยอยู่ในดิน หนึ่ง งู สอง นกเงือก เด็กๆคิดว่าสัตว์ชนิดใดอาศัยอยู่ในดินคะ หมดเวลาแล้วค่ะ เดี๋ยวเราไปดูเฉลยกันเลยค่ะ พร้อมกันหรือยังคะ สัตว์ที่อาศัยอยู่ในดินนั่นก็คือ งูนั่นเองค่ะ ไหนใครตอบถูกบ้างคะ ใครตอบถูกรับไปเลยค่ะ สามดาว วันนี้คุณครูก็ขอลาไปก่อนนะคะ ครั้งหน้าจะเป็นหน่วยอะไรนั้น รอติดตามชมกันเลยค่ะ บ๊ายบาย